รถดีราคาเด่นเน้นบริการ Line แอด แอด ณัฎฐาออโต้
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ้อยอีกแล้วค่ะ กับเต็นณัฎฐาออโต้นะคะ วันนี้นะคะอ้อยอยู่กับเจ้า BMW ค่ะ X3 ค่ะ ก็เป็นรถที่น่าใช้มากๆอีกหนึ่งคันเลยค่ะ วันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันแบบละเอียดเลยค่ะ ตามอ้อยไปดูกันเลยค่ะ บริการดีๆนะคะสำหรับลูกค้าณัฎฐาออโต้นะคะ ทางร้านของเราค่ะ มีบริการจัดไฟแนนซ์นอกสถานที่ค่ะนำรถไปส่งถึงหน้าบ้านเลยค่ะ ยุคโควิดนะคะ ปลอดภัยหายห่วงแน่นอนค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ฟอร์ชัวร์ ดอท คอม
ค่ะเจ้า X3 คันนี้นะคะ กระจังหน้านะคะก็จะเป็นเอกลักษณ์ของ บี เอ็ม เลยค่ะ มาพร้อมกับโลโก้นะคะใบพัดเลยค่ะ บี เอ็ม นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อที่ไฟหน้านะคะ ไฟหน้าจะเป็นแบบไฟหน้าโปรเจคเตอร์ทั้งหมด สอง ดวงเลยนะคะ ก็เป็นไฟที่ส่องสว่างมากๆเลยอ่าไฟตัดหมอกคันนี้นะคะ จะอยู่สูงขึ้นมาหน่อย เพราะว่าโดยปกติทั่วไปแล้วอะค่ะ บางคันมันจะอยู่ที่ด้านล่างเลยนะคะ แต่ว่าสำหรับ X3 นะคะ จะกระเถิบขึ้นมาอยู่ตรงกันชนเลยค่ะ ก็อาจจะทำให้ทัศนวิสัยในการขับขี่อะค่ะ มันชัดเจนยิ่งขึ้นเพราะสูงแล้วมันอาจจะส่องสว่างไปได้ชัดเจนมากยิ่งขึ้นนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ด้านหน้านะคะ ทั้งหมด สี่ จุดเลยค่ะ มาต่อกันเลยนะคะ ด้านข้างรถนะคะ มาล้อแม็กนะคะจะเป็นแม็กอลลอยของ BMW เลยค่ะ ก็แม็กนะคะจะเป็นแม็กขอบ สิบแปด ค่ะ สภาพยางถ้าถามส่วนตัวอ้อยนะ อ้อยคิดว่า น่าจะต้องเปลี่ยนนะ เพราะว่ามันค่อนข้างโหลนแล้วอะค่ะ ตัวดอกยางนะคะ ลูกค้าที่ซื้อไปเนี่ย คือถ้าซีเรียสเรื่องความหนาของยางนะคะ สามารถเปลี่ยนได้เลยค่ะ คันนี้นะคะ ไฟเลี้ยวจะอยู่ที่ตรงซุ้มล้อนะคะ จะไม่ได้อยู่ตรงนี้แล้ว ไม่ได้อยู่ตรงกระจกข้างนะคะ มาตามมาเลย ด้านข้างนะคะ ด้านล่างสุดก็จะมีเหมือนคิ้วโครเมียมนะคะ นี่เลย เป็นชุดคล้ายๆชุดแต่งของเขาแหละเนาะอ้อยว่านะ ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งคันนี้จะเป็นการล็อกและปลดล็อกจากมือจับได้เลยกุญแจนะคะ ไม่ต้องหยิบขึ้นมากดล็อกเลยนะคะ สามารถปลดล็อกได้เลยนี่ เปิดประตูได้เลยนะคะ ไม่ต้องกดเลยอยู่ในกระเป๋าได้เลยค่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะ โอ้ ภายในนะคะจะเป็นหนังสีเบจนะคะ สะอาดมากๆ ดูดีมากๆเลยค่ะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขีดขูดเลยค่ะ มาพร้อมกับลำโพง tweeter นะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะคันนี้อ่าและที่สำคัญนะคะยังมีตัวปรับกระจกนะคะ สวิตช์ปรับกระจกมองข้างซ้ายขวานะคะแล้วก็สวิตช์ปรับกระจกทั้งสี่บานด้วยค่ะ กระจกภายในตัวรถนะ สภาพเบาะคนขับนะคะ ใหม่มากๆเช่นกันค่ะ เป็นเบาะหนังสีเบจนะคะ สะอาดมากค่ะ ดูดีมากๆเลยนะคะ มาพร้อมกับปุ่มนะคะ ปรับไฟฟ้าสามารถ memory ตำแหน่งได้ทั้งหมด สองตำแหน่งเลยค่ะ พวงมาลัยคันนี้นะคะจะเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะคะ จะเป็นหนังสีดำนะ สวยงามมากๆค่ะ สะอาดมากๆเลยนะคะ มาพร้อมกับปุ่มนะคะ สวิตช์ควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะคะ แล้วก็ปุ่ม Cruise Control นะคะ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติค่ะ ขวาสุดเลยนะคะ จะเป็นสวิตช์ควบคุมนะคะ ไฟหน้าทั้งหมดเลยค่ะ ประตูเดิมๆไม่มีไขไม่มีแกะนะคะน็อตเดิมเลยค่ะ ไม่มีถูกไขถูกแกะนะคะน็อตประตูด้านหลังเช่นกันค่ะ ไม่มีการถูกไขถูกแกะออกมานะคะ เดิมๆเลยค่ะ สวยงามมากๆนะคะ นี่เลยเห็นไหมสติกเกอร์นะคะ สัญลักษณ์แจ้งเตือนลมยางนะคะ สติกเกอร์อยู่ครบนะคะ ไม่มีแกะไม่มีไม่มีถลอกเลยนะคะคันนี้ไม่มีเคาะไม่มีพ่นกบทับมาแน่นอนนะคะอ่า งั้นเดี๋ยวตามอ้อยมาดูโครงสร้างกันนะคะ ไอ เหนียวมาก โอเค นี่เลยโครงสร้างสวยๆเลยค่ะ เห็นเม็ดอาร์คชัดๆนะคะ ไม่มีการถูกชนถูกกระแทกเคาะทำสีกบทับมาแน่นอนค่ะ เม็ดอาร์คเรียงตัวสวยกลมนะคะ สวยๆเลยค่ะ ตามมาต่อกันที่ประตูด้านหลังนะคะ ประตูด้านหลังนะ แผงข้างนะคะ ก็เป็นหนังสีเบจค่ะ ตัดกับลายไม้สีน้ำตาลน้ำตาลนะคะ สวยงามมากๆเลยค่ะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขีดขูดเลยค่ะ สภาพเบาะด้านหลังนะคะ ใหม่มากๆเช่นกันค่ะ หูเจ้าของเดิมดูแลมาดีมาก อ้อยว่าแทบจะแบบไม่มีคนนั่งเลยนะ ด้านหลังนี่คือใหม่แบบใหม่มากๆเลยนะคะ สามารถใช้งานได้อีกยาวๆเลยค่ะ ด้านหลังนะคะก็จะมีแอร์หลังมาด้วยนะคะ ก็เพื่อผู้โดยสารด้านหลังนะ เย็นทั่วถึงรอบคันแน่นอนนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันที่โครงสร้างด้านหลังกันนะคะ โอ๊ย เดี๋ยวนะ <laughs> ดึงไม่ออก โอเค นี่เลยสวยๆเลยนะคะ โครงสร้างด้านหลังเห็นอาร์คชัดๆนะคะ เม็ดอาร์คเรียงตัวสวยกลมนะคะ การันตีไม่มีการถูกกระแทกมาแน่นอน ไม่มีการตัดต่อตัวถังนะคะ ไม่มีรอยเชื่อมนะคะ สวยๆเลยค่ะ อ่ามาต่อกันนะคะคันนี้ฝาถังน้ำมันจะอยู่ฝั่งเดียวกับคนขับนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันที่ท้ายรถนะคะท้ายรถดีไซน์มาคือ X สาม มันอ้อยชอบมากๆนะคืออ้อยรีวิว เอ็กซ์ หก ไปอ้อยว่าท้ายรถมันใกล้เคียงกันหมายถึงว่าการดีไซน์ของซีรีส์ที่เป็น X อะค่ะมันก็จะเป็น feel ประมาณนี้เลยไฟท้ายนะคะมีขนาดที่ใหญ่มากๆนะคะแล้วก็เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ด้วยค่ะมาพร้อมกับไฟทับทิมนะคะอยู่ตรงนี้เลยด้านหลังนะคะจะมีเซ็นเซอร์มาให้ทั้งหมดสี่จุดค่ะแล้วก็มีชุดแต่งมาด้วยนะคะด้านล่างตรงนี้นะคะก็จะเป็นโครเมียมสีเงินเงินนะคะเดี๋ยวเราไปดูภายในกัน ว่ามันจะกว้างขวางขนาดไหนนะว้าว ภายในกว้างมากๆนะคะแล้วที่สำคัญนะมีแผงบังแบบสัมภาระด้วยคือดูให้อยากให้เพื่อนๆดูนะว่าสภาพแผงเนี่ยคือใหม่มากเจ้าของเดิมนี่ดูแลมาแบบ ไอ้ว่าเขาท่านคือเจ้าของเดิมดูแลมาดีแบบดีมากๆเลยนะคะสภาพด้านหลังคือกว้างมาก รอยจากไอ้ผ้าที่เป็นสักหลาดอะค่ะไม่มีแบบไม่มีขุยเลยนะคะใหม่มากๆด้านล่างนะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ มีช่องเก็บของอีกชั้นหนึ่งเยอะมากเลยแล้วก็มีเหมือนแบบไอ้ว่าอันนี้น่าจะเป็นเหมือนตัวยึดอะไรสักอย่างเนี่ยที่เกี่ยวล็อกไว้อะนะคะอยู่ครบหมดเลยนะคะอุปกรณ์ฉุกเฉิน book service นะคะอยู่ด้านหลังตรงนี้ครบหมดเลยนะเดี๋ยวเรามาดูกันที่โครงสร้างด้านหลังกันนะคะ นี่เลยค่ะน็อตฝากระโปรงนะคะเดิมๆนะไม่มีการไขออกมาเลยนะคะน็อตเดิมนะคะ น็อตเดิมทั้งสองฝั่งเลยนะคะ โอเคตามไปเลยเราไปกันต่อเลยนะคะฝาท้ายนะคะสามารถกดล็อกจากตรงนี้ได้ด้วยนะบางทีสมมติว่าเราลงจากรถมาแล้วใช่ไหมคะเราต้องการที่จะหยิบของหลังรถแล้วล็อกรถแล้วเดินออกไปนะคะสามารถกดล็อกตรงนี้ได้ด้วยแล้วปิดประตูเลย กดล็อกแล้วมันรถมันก็จะล็อกให้เลยค่ะเราก็สามารถเดินไปได้เลยนะคะโอเคไปต่อค่ะ ประตูด้านหลังนะคะนี่เลยเป็นหนังสีเบจเช่นกันนะคะสภาพสะอาดมากๆเลยค่ะไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดข่วนเลยนะคะใหม่มากๆเลยค่ะ เบาะด้านหลังนะคะใหม่มากๆเช่นกันเลยค่ะไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดขูดนะคะมาพร้อมกับปุ่ม ไอโซฟิก นะคะตัวล็อกคาร์ซีทค่ะมาค่ะเรามาดูกันที่โครงสร้างด้านหลังกันนะคะเดิมแน่นอนเนอะเพราะว่าฝาท้ายก็ไม่มีการถูกแกะนะคะนี่เลยเห็นอาร์คชัดๆเลยนะคะเรียงตัวสวยกลมนะคะเห็นกันชัดๆเลยนะ น็อตประตูค่ะน็อตประตูด้านหลังนะคะเดิมๆเช่นกันค่ะไม่มีการถูกไขนะคะไม่มีการซ่อมประตูมาแน่นอนนะคะไม่มีถูกไขเลยค่ะอ้าวมากันที่ประตูบานสุดท้ายแล้วนะคะแผงข้างนะคะสภาพใหม่มากๆค่ะเป็นแผงข้างสีเบจนะคะมาพร้อมกับลำโพง tweeter เลยค่ะ เบาะผู้โดยสารด้านหน้านะคะ ใหม่มากๆเช่นกันค่ะ ไม่มีรอยถลอกไม่มีรอยขีดขูดนะคะ ด้านหน้านะคะ เป็นเบาะแบบปรับไฟฟ้านะคะ ผู้โดยสารด้านหน้าปรับไฟฟ้านะคะ สภาพคอนโซลค่ะ สภาพคอนโซลก็จะเป็นสีดำตัดกับสีเบจนะคะ แล้วก็มีโครเมียมค่ะ สภาพใหม่มากๆเลยนะคะ ไม่มีรอยถลอก ไม่มีรอยขีดขูดเลยค่ะ เจ้าของเดิมถือว่าดูแลมาดีแบบดีมากๆเลยนะคะ อ่ะเรามาดูกันที่น็อตประตูบานสุดท้ายนะคะน็อตเดิมเช่นกันค่ะ ไม่มีถูกไขถูกแกะออกมาเลยนะคะน็อตเดิมๆเลยค่ะ มาดูกันที่ประตูบานสุดท้ายนะคะ ไม่มีไขไม่มีแกะแน่นอนค่ะ ไม่มีตัดต่อตัวถังนะคะ เราให้ดูกันแบบชัดเจนนะ ลูกค้าที่ดูคลิปอ้อยนะ หลาย ๆ คนบอกว่าชอบมากๆเลยคือ ชัดเจนดีแบบว่าให้ดูกันแบบชัดเลย ลูกค้าตัดสินใจง่ายมาก คือบางคันอ้อยขายแบบภายใน สิบห้า นาทีที่ลงคลิปไป คือลงคลิปจบปุ๊บลูกคือเขาดูคลิปจบโทรกลับมาเลย คือแบบซื้อเลย เพราะว่าเราค่อนข้างชัดเจนและละเอียดนะคะ แกะเราบอกแกะทำสีเราบอกทำสี โดนเราบอกโดน แต่ว่าส่วนใหญ่ที่ร้านอ้อยจะไม่ซื้อรถที่มีการแบบชนหนักมา หรือว่าโครงสร้างแบบผิดเพี้ยนเลยนะคะ เรารับประกันโครงสร้างเลยงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยฝากระโปรงหน้า ตอนนี้นะคะอ้อยมาอยู่ที่หน้าห้องเครื่องนะคะ เครื่องยนต์ของคันนี้นะคะ จะเป็นเครื่องยนต์ สองจุดศูนย์ ดีเซลค่ะ เครื่องยนต์ สองพัน ดีเซล หนึ่งร้อยเก้าสิบ แรงม้า ทั้งแรงและประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะคะ ลูกค้าได้ไปเนี่ยวิ่งแบบยาวๆเลยนะ โอเค เดี๋ยวอ้อยดูสภาพห้องเครื่องโดยรวม อ้อยว่าสภาพห้องเครื่องใหม่มากนะ เครื่องใหญ่มาก คือสภาพห้องเครื่องถือว่าใหม่มากๆนะคะ ไม่มีความรั่วซึมของซีลยางของน้ำมันของอะไรเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูต่อกันที่โครงสร้างนะ ฝากระโปรงเดิมเลยนะคะ ไม่มีถูกไขเลยไม่มีไขไม่มีแกะออกมาทำสีเลยนะคะ ไล่มาดูกันที่แก้มนะคะ ซุ้มล้อด้านหน้านะคะ เดิมๆนะ เห็นเม็ดอาร์คชัดๆนะคะ ไฟหน้าเดิมๆไม่มีไขเหมือนกันนะคะ สติกเกอร์ทุกอย่างอยู่ครบนะที่คานนะคะ สติกเกอร์มอก อยู่ครบเลยน็อตเดิมไม่มีไขเลยนะคะ ไปกันที่ซุ้มด้านขวาเช่นกันค่ะ ไม่มีไขเลย ฝากระโปรงหน้าก็ไม่มีไข แผ่นเพจอยู่ครบนะคะ นี่ฉนวนกันความร้อนคือดีมาก เจ้าของเดิมนี่คือดูแลมาดีมากนะ คืออันนี้คือสภาพแบบใหม่มากนะอ้อยว่าแบบคือบางอันที่แบบใช้งานเยอะๆอะค่ะ มันจะมีความรุ่ยแล้ว เพราะว่าเขาซับความซับความร้อนค่อนข้างเยอะ แต่ว่าอันเนี้ยถือว่าดูแลมาดีมากๆค่ะ ใหม่มากๆเลย เดี๋ยวอีกอย่างหนึ่งเราจะไปลองสตาร์ทรถกลับไปลองขับกันนะคะ ตามอ้อยไปกันก่อนเลยค่ะ มาต่อกันที่สภาพภายในของเจ้า X3 คันนี้เลยค่ะ ภายในใหม่มากคือเข้ามานั่งแล้วรู้สึกว่า กว้างด้วยนะคะ แล้วก็คือเบาะสีเบจอะค่ะ มันเป็นอะไรที่มันดูโปร่งดูโล่งดูดีมากๆเลยนะคะ สภาพภายในอ้อยว่าใหม่มากๆเลยนะคันนี้อ่ะเดี๋ยวเรามาดูออปชันกันนะคะ หน้าจอตรงนี้นะ จะเป็นหน้าจอแสดงผลนะคะ ก็พวกแบบนี้เลยที่เขาโชว์อยู่นะ น้ำมันคงเหลือในถังคือทุกอย่างที่เกี่ยวกับรถนะคะ จะแสดงผลจากตรงนี้เลยนะคะ ถัดมาด้านล่างตรงนี้จะเป็นช่องแอร์นะคะ ก็จะมีตัวปุ่ม central lock มาด้วยนะ แล้วก็ไฟฉุกเฉินจะอยู่ตรงคอนโซลกลางตรงนี้เลยนะคะ ด้านล่างตรงนี้จะเป็นสวิตช์ควบคุมระบบแอร์นะคะ ภายในตัวรถเลยทั้งหมดเลยแอร์เป็นแอร์แยกอุณหภูมิอิสระสองฝั่งนะคะ ซ้ายขวาเลยค่ะ ด้านล่างสุดตรงนี้เลยนะคะ ก็จะเป็น วิทยุนะคะ ก็สามารถควบคุมตรงนี้ได้เลยเหมือนกันค่ะ เปลี่ยนช่อง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด นะคะ แล้วมีช่องใส่ ซี ดี อยู่ตรงนี้ด้วยนะคะ มากันต่อที่นี่เลยค่ะ ถัดมาด้านล่างจะมีช่องวางแก้วอยู่สองตำแหน่งนะคะ ตรงกลางเป็นลายไม้นะคะ สีน้ำตาลนะ มาพร้อมกับปุ่ม Command Center นะคะ ปุ่มนี้ก็จะควบคุมนี่เลยเวลาที่อ้อยหมุนใช่ไหมคะ อันนี้เพื่อนๆเห็นไหมมันก็จะสามารถควบคุมตัวหน้าจออันนี้ได้ทั้งหมดเหมือนกันค่ะ ก็เราขับรถไปเราไม่จำเป็นต้องแบบอย่างนี้ เราก็คือเลื่อนไปเลยก็ได้นะคะ โอเค เกียร์เป็นเกียร์ออโต้นะคะ เบรกมือจะเป็นเบรกมือไฟฟ้านะคะโหมดนะคะ เราสามารถเลือกปรับเล่นได้ทั้งหมดสองโหมดเลย เป็นโหมด Eco กับโหมด Sport นะคะ ขึ้นอยู่กับการใช้งานของลูกค้าเลยค่ะ เข้ามาด้านในกันนะ ด้านในตรงนี้เหมือนเป็นที่ชาร์จไฟที่ชาร์จโทรศัพท์นะคะ แต่ว่าอ้อยไม่มั่นใจว่าเขารองรับณตอนนี้ลองยังรองรับโทรศัพท์ของเราหรือเปล่า แต่ถ้าเป็นโทรศัพท์อ้อยวางอ่ะ อ้อยว่ามันใหญ่เกินไปแล้วมันลงไม่ได้แล้วนะคะ โอเค ด้านล่างช่องเก็บของนะคะ ก็จะมีตัวเสียบ ยู เอส บี แล้วก็ช่องใส่ เอ ยู เอ็กซ์ อยู่ด้านล่างนะคะ ถือว่าสิ่งที่ได้มานะคะ ค่อนข้างครบในรถคันนี้มีเกือบครบทุกอย่างเลยนะคะ คันนี้แล้วคันนี้นะคะยังเป็น push start อีกอย่างที่อ้อยเกริ่นไปตอนแรกและที่ด้านนอกคือเราไม่ต้องจำเป็นต้องเอากุญแจออกมาจากกระเป๋าเลยนะคะ กุญแจใส่กระเป๋าเลยขึ้นรถมากดปุ่มสตาร์ทรถขับไปได้เลยค่ะ งั้นเดี๋ยวเราไปลองขับกันนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปลองขับกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะเหยียบเบรกนะคะ กดปุ่มสตาร์ทนะคะ ไปกันเลย เลขไมล์คันนี้นะคะอยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อยหกสิบห้า กิโลเมตรเท่านั้นเอง ใช้งานมาน้อยมากๆนะคะ ถ้าเทียบกับรถ เก้า ปีนะ วิ่งแค่แสนโลก็เฉลี่ยประมาณปีละหมื่นนิดๆเองค่ะ ถือว่าใช้งานน้อยมากๆเลยนะคะ ว่าคือสภาพภายในเนี่ยอ้อยว่ามันใหม่มากๆเลยนะ ใหม่แบบ คือลูกค้ามาดูอ้อยว่าลูกค้า happy อ่ะ คือได้สภาพภายในแบบเนี้ย ภายในมันเป็นอะไรที่อ้อยว่าถ้าใหม่เนี่ยมันมันบ่งบอกถึงการดูแลของเจ้าของเดิมที่เขาค่อนข้างใส่ใจในรายละเอียดของตัวรถค่อนข้างดูแลรถนะคะ เดี๋ยววันนี้อ้อยจะพาออกถนนด้วย เพราะว่ารถพวกนี้ลูกค้าอาจอาจเพื่อนๆนะคะ อาจจะอยากเห็นว่าแบบเอ้ยวิ่งอยู่บนถนนเนี่ยมันขับแล้วโอเคไหมขับยากไหมนะ เนี่ยอ้อยลองเหยียบนะ อยู่ในตลาดอ้อยรู้สึกว่ามันเหยียบดีมากเลยนะ เหยียบแล้วพุ่งเหยียบแล้วพุ่งเลยอะ่ะ เออขับดี ขับดีขับดี ก็มาดูรถที่ร้านมาลองขับกันได้เลย อ้อยไม่ติดเลย อยากให้ลองขับก่อนถูกใจเรามาตัดสินใจซื้อกันนะ ก็คันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งคันทางเลือกนะคะ แต่ลูกค้าที่ไม่สะดวกมาจริงๆ ไม่เป็นไรนะ ซื้อได้เหมือนกัน เพราะว่าบางเดี๋ยวนี้ ของลูกค้าอ้อยอะส่วนใหญ่คือเกือบทั่วประเทศแล้ว บางคนอยู่ต่างจังหวัดไม่สะดวกจริงๆ แต่ดูในคลิปแล้ว เพราะว่าอ้อยมั่นใจว่าอ้อยรีวิวค่อนข้างละเอียดนะคะ ว่าตรงไหนโดนไหมเราให้ดูโครงสร้างหมดเลยทุกอย่างนะคะ เราค่อนข้างชัดเจน ถ้าโดนเราจะบอกว่าโดนเราจะไม่หมกลูกค้าแน่นอนนะ อันนี้คือโครงสร้างเดิมนะ ไม่มีแกะเลยสักชิ้นนะคะ ก็ถือว่าสวยงามมากๆเลยค่ะ วงเลี้ยวก็โอเคนะคะ กับรถถือว่าทุกอย่างขับง่าย เราเป็นผู้หญิงอะเรากังวลว่าคือ X สาม บางทีเรารู้สึกว่ามันใหญ่ใช่ไหม แต่เราขับแล้วเรารู้สึกว่ามันก็เหมือนรถทั่วๆไปนะ ไม่ได้ใหญ่กว่ารถทั่วไปแล้วทัศนวิสัยในการมองเนี่ยอ้อยรู้สึกว่าอ้อยเห็นชัด มากกว่ารถที่เตี้ยๆด้วยซ้ำนะคะ ขับดีค่ะ ไม่ผิดหวังรับประกันเลย เออชอบชอบคือคือเราเป็นคนชอบสไตล์รถ เอส ยู วี นะ เพราะว่ามัน feel แบบเที่ยวได้ด้วย ครอบครัวได้ด้วย ลูกก็นั่งได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็มันก็โอเคตอบโจทย์ทุกอย่างเลยค่ะ แล้วการ maintenance ของ บี เอ็ม อ้อยว่ามันไม่น่ากังวลละ เดี๋ยวนี้ศูนย์บริการค่อนข้างเยอะ แล้วก็หรือถ้าลูกค้าสะดวก service แบบศูนย์ที่เป็นแบบอู่ด้านนอกที่เป็นการ service เฉพาะ บี เอ็ม เนี่ยมีเยอะมาก มีเยอะมากๆแล้วนะคะ อะไหล่ก็ไม่ได้รอนาน อะไหล่ก็ไม่ได้แพงมากนะคะ อยู่ในเกณฑ์ที่ทุกอย่างคือรับได้หมด ก็เป็น feel อีก feel หนึ่งที่น่าน่าสนใจแล้วก็น่าใช้นะคะ ราคามันแบบ save ลงมาแบบสองล้านกว่าแล้วอะ save ลงมาแบบเยอะมากๆแล้วถือว่า ก็คุ้มอะซื้อตอนนี้นะอ้อยว่ามันไม่มันไม่มีทางลงไปมากกว่านี้แล้วอะค่ะ เจ็บตัวเต็มที่ใช้อีก สี่ห้า ปี อาจจะลงไปอีกแบบ ลูกค้าอาจจะขาดทุนแบบหลักแสนอะแสนกว่าบาทสองแสนถือว่ามันแบบ เออมันคุ้มนะ ได้รถ segment นี้ได้รถสมรรถนะแบบนี้ได้ระบบความปลอดภัยแบบนี้แอร์แบ็กรอบคันอย่างนี้นะคะ มันก็ถือว่าคุ้มนะ ถ้าจะใช้ไป ห้า ปีแล้วจะขาดทุนแค่ สามแสนถือว่าแบบเออมันก็เป็นอะไรที่แลกมากับความปลอดภัยของเรานะคะ คุ้มมากๆค่ะ พูดเยอะมากๆเลยเนาะยิ่ง <laughs> คืออย่าเพิ่งเบื่ออ้อยนะ คืออ้อยตั้งใจทำคลิปให้ทุกคนจริงๆ แล้วอ้อยตั้งใจทำออกมาให้มันดีที่สุดนะคะ แต่บางทีถ้ามันมีข้อผิดพลาดบ้างนะคะ อ้อยก็ต้องขออภัยด้วยเนาะ แล้วก็คือเราตั้งใจตั้งใจจริงๆนะคะ โอเค เรามาถึงกันแล้วนี่เลยสูตรตลาดอ้อยนะ สังเกตง่ายๆค่ะ ที่มีเต็นท์รถเยอะๆเยอะมากๆนะคะ ศูนย์รวมรถยนต์พรีเซนเตอร์นะคะ เข้าประตูที่สี่ค่ะ ตรงเข้าไปด้านในสุดตลาดเลยนะคะ ตรงเข้าไปเลยค่ะ จะเจอณัฎฐาออโต้นะคะ เราก็จะมีรถให้ลูกค้าเลือกกันแบบเยอะมากๆนะ โปรโมชั่นดีๆนะ โทรมาสอบถามโปรโมชั่นได้เลยที่ไหนมีโปรโมชั่นแบบไหนนะคะ ทางร้านเราก็มีนะ เราก็มีโปรโมชั่นดีๆให้ลูกค้าเหมือนกัน การรับประกันเราก็มีแบบแน่น ๆเลยค่ะ รับประกันโครงสร้าง รับประกันทุกอย่างเลยนะ ก็มาดูกันนะคะ อยากให้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ จะซื้อรถนะ มาหาเรานะคะณัฎฐาออโต้นะคะอ่ามาถึงเต็นท์อ้อยแล้วนะคะที่อยู่นี่เลยศูนย์รวมรถยนต์พรีเซนเตอร์นะคะ คือ พอดีวันนี้นะคะ รถเข้าก็จะแน่นๆนิดนึงนะคะ เต็มไปหมดเลยเนาะก็ตามนี้เลยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้อ้อยอยากลองขับแล้ว อ้อยว่าทุกอย่างมันโอเคหมดเลย perfect มากๆเลยนะคะ ทั้งลองขับแล้วทั้งรีวิวดูโครงสร้างแล้วนะคะ มันโอเคทุกอย่างเลย ก็ลูกค้าที่หาอยู่นะคะ X สาม สีเทามาติดต่ออ้อยได้เลยนะคะ อ้อยก็ยินดีให้บริการนะคะ มาลองขับกันได้เลยกล้าการันตีให้ลองขับก่อนตัดสินใจด้วยซ้ำเพราะว่าเรามั่นใจรถเรานะคะคันนี้เราว่าขับดีมากๆเลย โอเค ถ้าอย่างนั้นตามอ้อยลงไปเลยนะคะ ไปสรุปโปรโมชั่นกับราคากันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะ ก็ดูอ้อยรีวิวกันแบบรอบๆคันไปแล้วนะคะ เดี๋ยวอ้อยย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้รถที่อ้อยเอามารีวิวนะคะ จะเป็นเจ้า BMW ค่ะ X สาม นะคะ ปี สองพันสิบสอง สีบรอนซ์เงินนะคะ คือสีมันออกเงินเงินเทาๆอ่ะนะคะ ก็สเปคนะคะ เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะคะ สองจุดศูนย์ ดี นะคะ ก็ราคาออกห้างอ้อยคิดว่าน่าจะประมาณ สาม ล้านบวกๆเลยนะ วันนี้ประหยัดไปประมาณ สอง ล้านกว่าบาท อ้อยขายเพียงแค่ เก้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองค่ะ ดูคลิปจบรีบโทรมานะคะ รถแบบนี้ไม่ได้มีเยอะมากในตลาดนะคะ สภาพนี้ด้วยแล้วไมเลจเพียงแค่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นเองถือว่าวิ่งมาน้อยมากๆเลยนะคะสำหรับลูกค้าที่ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ แล้วก็ยังไงสำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้อ้อยด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพมากกว่าหมื่นคัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ และประกันซื้อคืนเต็มราคา คาร์ฟอร์ชัวร์ ดอท คอม.